สรุปประเด็นสำคัญจากกระดาษ เอ สี่ ที่เราสรุปไว้ครั้งแรกมาใส่กระดาษโพสต์อิทพยายามโฟกัสเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน รู้ตัวเองเสมอว่าตัวเองทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ ชื่อวรวุฒิ ศรีโสดาครับ ชื่อเล่นชื่อแป๊ก ปัจจุบันตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคายครับ เป็นข้าราชการทหารครับ ตำแหน่งเสมียนการเงินสังกัดกองพันทหารราบ ภายหลังบรรจุก็มีอาชีพเสริมเป็นไรเดอร์ส่งอาหารครับ ส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีการบัญชีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ด้วยที่ตัวเองเพิ่งเรียนจบมาด้วยนะครับ ก็เลยอยากลองสนาม แล้วก็เพื่อความก้าวหน้าด้วย ก็เลยตัดสินใจเลือกสอบในตำแหน่งที่ตัวเองเรียนมาโดยตรงก็คือการเงินและบัญชี โดยสนามนี้ก็คือสนามแรกของผมนะครับ ด้วยทุนทรัพย์ที่จำกัดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลงติวที่ไหน แล้วก็ใช้วิธีการอ่านหนังสือแล้วก็สรุปเองครับ โดยอันดับแรกจะดูที่ประกาศรับสมัครสอบนะครับ ว่ามีเนื้อหาขอบเขตในการออกสอบเรื่องอะไรบ้าง สำหรับภาคก part แรกจะเป็นความรู้ความสามารถทั่วไป แล้วก็วิชาภาษาไทย ตรงนี้ผมจะใช้วิธีการฝึกทำโจทย์เดิมบ่อยๆครับ ในหนังสือของ ไฮเอ็ด ในส่วนของภาคก part ที่สอง แล้วก็ภาคขที่จะเป็นในส่วนของกฎหมายนะครับ ผมใช้วิธีการโหลดกฎหมายฉบับเต็มจากเว็บไซต์มาอ่าน แล้วก็มาสรุปใส่กระดาษ เอ สี่ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ อ่านยังไงก็หลับ หลังจากนั้นผมจะใช้วิธีการสรุปประเด็นสำคัญจากกระดาษ เอ สี่ ที่เราสรุปไว้ครั้งแรกมาใส่กระดาษโพสต์อิทโดยเลือกที่จะจำเพราะว่าเนื้อหามันเยอะเกินไป สำหรับวิธีเลือกของผมมีเพียงแค่ว่าคนออกข้อสอบน่าจะออกประมาณนี้ ตรงนี้ง่ายเกินไปเขาก็คงไม่ออกหรอก ตรงนี้ยากเกินไปเขาก็คงไม่ออกหรอก ตรงนี้จะช่วยให้เราเลือกที่จะจำได้เยอะขึ้นครับโพสต์อิทที่เราสรุปประเด็นสำคัญไว้นะครับ ผมก็จะติดไว้บนผนังบ้านที่ที่เราเดินผ่านทุกวันเพื่อให้เราได้อ่านง่ายขึ้นแล้วก็มันจะได้ผ่านหูผ่านตานะครับ จะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น สำหรับช่วงเวลาที่ผมอ่านหนังสือนะครับ ผมจะใช้เวลาหลังเลิกงานครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ของทุกวัน ทำเป็นกิจวัตรนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆผมก็หลับเหมือนกันนะครับ ง่วงก็ไปนอนครับ ไม่ฝืน เพราะว่าฝืนไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว หลังๆมาเป้าหมายเราชัดเจนขึ้น เราก็จะไม่ง่วงเองครับ ส่วนตัวทำงานการเงินในระบบราชการมาอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากนะครับ โชคดีเราได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ผู้บังคับบัญชาที่ดี สภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนที่มีความฝันอยากเป็นข้าราชการนะครับ พยายามโฟกัสเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน รู้ตัวเองเสมอว่าตัวเองทำอะไรอยู่ อย่าทรยศความฝันของตัวเองแล้วก็พยายามหาโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่าโอกาสมันก็คือโอกาส มีคนเคยบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีฝันอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็เหมือนกับการตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ อย่างน้อยแม้เราไปไม่ถึงเราก็จะตกท่ามกลางดวงดาว ซึ่งมันก็สวยงามไม่แพ้กันครับ